เริ่มต้นฤดูกาลด้วยการทำใบให้สมบูรณ์ เวลาทำดอกก็ทำง่าย ดอกออกมากติดผลดี ปลายทางย่อมต้องให้ผลผลิตได้มากมาย สวัสดีครับ ผมเบียร์มีเฮนะครับ วันนี้จะแนะนำการทำใบให้กับสวนลำไย สวนลำไยหลังจากการเก็บผลผลิตก็เริ่มทำใบ เริ่มต้นให้มีเฮกับต้นลำไยในสวนตั้งแต่ตัดแต่งกิ่ง ไม่นานก็แตกใบอ่อนและได้เห็นความเปลี่ยนแปลง หนึ่ง ครั้งนี้ตั้งแต่การแตกใบอ่อนจนเป็นใบแก่นั้นเร็วขึ้น สอง ใบที่เริ่มเพสลาดจะเห็นความเป็นเงามัน สาม ใบมีขนาดใหญ่ขึ้นและหนาขึ้นแข็งแรงกว่าเดิม สี่ การรบกวนของแมลงแทบไม่มี เรียกว่าน้อยมาก ประหยัดเรื่องแมลงเพลี้ยหนอนลงไปอีก หลังจากได้เห็นผลลัพธ์จากการฉีดมีเฮสูตรหนึ่งสูตรหลัก พี่น้องก็มีความมั่นใจเป็นอย่างมากว่าจะได้เห็นผลผลิตที่ดีขึ้นเนื่องจากตั้งแต่ทำมานั้นครั้งนี้ใบมีความสวยงามมากทีเดียว และอัตราการเติบโตนั้นก็ถือว่าเป็นแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว การทำใบนั้นผมได้แนะนำมีเฮสูตรหนึ่งสูตรหลัก เมื่อเก็บผลผลิตแล้วและตัดแต่งกิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มผสมมีเฮสูตรหนึ่งสูตรหลักในอัตราส่วนหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ถังสองร้อยลิตรผสมมีเฮสองร้อยซีซี ถัง หนึ่งพัน ลิตรผสมมีเฮหนึ่งลิตรฉีดพ่นใบลำต้นลงดินรอบโคนใต้ทรงพุ่มทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน หลังการรดน้ำหรือหลังฝนตกดินเปียกสามารถที่จะฉีดได้เลย เพิ่มเติมให้อีกสักนิดคือสวนไหนที่มีพุ่มไม้กวาดให้ใช้มีเฮสูตรสองสูตรอิมมูน ผสมในอัตราส่วนสองซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ฉีดพ่นใบลำต้นลงดินรอบโคนใต้ทรงพุ่มทุกๆ สามถึงห้า วันจนกระทั่งอาการดีขึ้น หรือว่าเราไม่เห็นร่องรอยของโรคเกิดใหม่ขึ้นมาอีกนั่นเอง สำหรับสวนที่ต้องการมั่นใจอยากป้องกันตั้งแต่ต้น ให้ใช้มีเฮสูตรสองสูตรอิมมูน ผสมในอัตราส่วนหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตร ผสมไปพร้อมกับสูตรหลักได้เลย ผมบอกมาเสมอนะว่าถ้าอยากได้ผลผลิตที่มากและมีขนาดใหญ่มีคุณภาพขั้นตอนการทำใบนั้นสำคัญมากที่สุดสำหรับผลไม้ทุกชนิดเลย วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำใบให้สมบูรณ์แล้ว มาเริ่มต้นไปพร้อมกันเลย มาเลยมาเลยครับ สามารถทักติดต่อสอบถามสั่งซื้อมีเฮได้จากช่องทางต่างๆ บนหน้าจอที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ผมเบียร์มีเฮ สวัสดีครับ